นิยายเสียงเลี้ยงเด็กในโลกแฟนตาซีผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย AI เปรมวดี บทที่ 69 เจอผู้มีพลังรักษาแล้ว วังรัชทายาทมีโรงอาหารขนาดใหญ่ของข้าราชบริพารที่รัชทายาททำไว้ให้เฉพาะทุกคนจะได้ทานอาหารจากครัวเดียวกับรัชทายาทเลยเป็นความเมตตาอย่างหนึ่งของรัชทายาทบุญเลิศ ที่โต๊ะอาหารขนาดใหญ่มีเหล่าองค์รักของรัชทายาทมานั่งทานอาหารร่วมกันอย่างสนุกสนานทั้งหมดเป็นองค์รักหน้าใหม่ที่เพิ่งได้รับการคัดเลือกเข้ามาประจำการไม่นานมีองค์รักผู้หนึ่งที่มีฐานะยากจนกว่าเพื่อนแต่ด้วยมีความสามารถและอดทนผ่านเข้ามาเป็นหนึ่งในองค์รักของรัชทายาทได้เพิ่งเข้ามาทำงานที่วังรัชทายาทเมื่อไม่นานมานี้ มื้อนี้เขาได้ทานอาหารตามปกติแต่วันนี้เขารู้สึกว่ารสชาติอาหารแปลกๆเขาอาจจะคิดมากไปเองก็ได้รู้สึกถึงความแปลกประหลาดบางอย่างในหัวเขามีแต่ความคิดคะนึงหาหญิงสาวผู้หนึ่งตลอดเวลาแต่เขาก็ไม่รู้ว่าหญิงสาวคนนี้ชื่ออะไรมีอยู่จริงไหมมีแต่ความรู้สึกว่าต้องตามหาหญิงสาวให้เจอถ้าไม่เจอเขาต้องขาดใจตายแน่ ทูลเจ้าเป็นอะไรไหมเพื่อนองค์รักที่นั่งทานข้าวด้วยกันเห็นทูลนิ่งและเหม่อลอยไปหลังทานอาหารเข้าไป ข้าคิดถึงหญิงสาวผู้หญิงทูลตอบเพื่อนด้วยท่าทางเหม่อลอยเหมือนเดิม เพื่อนข้ามีความรักซะแล้วข้ารอไปงานกินดงเจ้าอยู่นะเพื่อนยากเพื่อนองค์รักคนอื่นแซวทูลสำหรับทูลได้ยินเพื่อนแซวก็ยิ้มกว้างออกมาอย่างมีความสุขเขาก็กำลังฝันว่าอยากเจอหญิงสาวผู้นั้นเหมือนกันยอดดวงใจซึ่งไม่รู้ว่าหญิงคนนั้นมีจริงไหม ทูลซึ่งยังตกอยู่ในภวังค์เหม่อลอยและคิดถึงหญิงสาวแสนสวยผู้นั้นอยู่สำหรับเขาต้องได้หญิงสาวผู้นั้นมาเป็นศรีภรรยาเคียงคู่ตัวเองให้จงได้เป็นความรู้สึกที่แรงกล้ามาก แม่ทัพเหมราชได้เดินทางมาถึงเมืองหลวงแล้วซึ่งกว่าจะเดินทางมาถึงนอกจากเจอกลุ่มนักฆ่าแล้วเขายังเจอโจรป่าที่เป็นคนมาปล้นขบวนอีกด้วยแต่ทว่าหลังจากที่เขาจัดการและจับกุมได้ทั้งหมดก็ขาดใจตายลงอย่างเป็นปริศนาโดยที่เขายังไม่ทันได้ทำอะไรเมื่อถึงเมืองหลวงเขาก็ต้องเขียนรายงานตามความเป็นจริงให้รัชทายาททราบอีกที นอกจากนี้เขายังได้รับรายงานจากทหารคนสนิททองใบว่ามีคนพบเจอผู้มีพลังรักษาในเมืองหลวงแล้วแต่คนผู้นี้แปลกประหลาดคืออยากรักษาใครจะไปหาเองไม่มีใครค้นหาเขาเจอเลยมีแต่เพียงข่าวลือในเมืองหลวงเท่านั้นว่าคนผู้นี้กำลังอยู่เมืองหลวงเมืองมนุษย์อยู่เขาได้ยินแล้วก็ได้แต่ถอนหายใจนิยายที่เขาแต่งมีคนแบบนี้จริงเขาตั้งใจแต่งให้คนผู้นี้เก่งในการรักษามากอยากรักษาใครจะไปหาเองแต่มีนิสัยที่เรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนนั้นก็คือ ชอบทานอาหารที่แปลกและอร่อยขอแค่ว่าที่ไหนมีอาหารอร่อยจะเจอคนผู้นี้เสมอ คนที่เมราชกำลังคิดถึงอยู่นั้นใส่เสื้อคลุมปิดหัวและหน้ากากปิดบังหน้าตาไว้มีเพียงดวงตาเขียวอ่อนส่องประกายที่มองเห็นออกมาจากหน้ากากกำลังยืนต่อแถวซื้ออาหารเช้าหน้าร้านเหมราชอยู่วันนี้นอกจากมีข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วยังมีน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกสังขยาอีกด้วยซึ่งแถวที่กำลังต่อยาวเหยียดมากแต่เขาไม่ท้อแท้หอรออกขอแค่ว่าเป็นอาหารอร่อยต่อให้รอนานแค่ไหนเขาก็ไม่หวั่นพอเขาได้ทานอาหารร้านเหมราชแล้วครั้งหนึ่งเขามีความรู้สึกว่าอยากฝากท้องที่นี้ตลอดไป คิวต่อไปมาเลยจ้าเสียงมะลิบอกลูกค้าคนต่อไปให้ขยับเข้ามาทำให้เขารีบเดินตามทันทีอีกไม่นานจะถึงคิวเขาแล้วตื่นเต้นเขาจะซื้อทุกอย่างเลยแต่ทว่าความตื่นเต้นหายไปทันทีเมื่อมีคนรับใช้เรือนขุนนางดูแล้วน่าจะเป็นขุนนางใหญ่โตมาเบียดยืนอยู่หน้าเขาหรือเรียกง่ายๆว่าแซงคิวเขาอย่างลอยหน้าลอยตาโดยไม่รู้สึกอะไร ข้าเป็นคนรับใช้คนสนิทของรองสนบดีอรุณให้ข้าซื้อก่อนแล้วกันต้องรีบนำไปให้ท่านอรุณทานคนรับใช้ผู้นั้นหันมาพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงเย่อหยิ่งจองหองเพราะถือว่าตนเป็นคนรับใช้ขุนนางใหญ่ไปที่ไหนมีแต่คนเกรงใจเขาทั้งนั้น เขายืนนิ่งไม่พูดอะไรแต่เขาจะจดความแค้นนี้ไว้ในใจมีโอกาสต้องเอาคืนแน่กล้ามาแซงคิวเขาทำให้เขาทานอาหารอร่อยช้าลงไปอีก มะลิที่เห็นเหตุการณ์เข้ามาจัดการสถานการณ์ตรงหน้าทันที ไม่ได้เจ้ากะร้านนี้มีกฎห้ามแซงคิวไม่งั้นทางร้านเราจะไม่ขายอาหารให้เรือนขุนนางนั้นไปตลอดมีขุนนาง 2-3 ท่านเดินไปแล้วนะเจ้ากะมะลิเตือนด้วยความหวังดี ข้าเป็นถึงคนรับใช้คนสนิทของรองเสนาบดีอรุณเลยนะเจ้าไม่รู้จักหรือไงคนรับใช้กำลังหงุดหงิดที่ต้องไปต่อแถวยาวเหยียดเขาว่าจะแซงคิวรีบไปรีบกลับจะได้มีเวลาไปอู้นอนที่ไหนสักแห่ง ไม่ได้เจ้ากะเจ้าของร้านออกกฎมาแล้วต้องทำตามไม่ว่าใครก็ตามมะลิเสียงแข็งทันทีเธอเจอลูกค้ามาหลายรูปแบบแล้วถ้าแบบดื้อด้านมากๆเธอจะเรียกคุณชายจุกมาจัดการซะเลย ก็ได้คนรับใช้ชายคนนั้นตัดบทด้วยความอารมณ์เสียเขาไม่อยากมีปัญหาหรอกนั้นถ้าร้านนี้ไม่ขายให้เขาเจ้านายต้องจัดการเขาอย่างแน่นอน จากนั้นคนรับใช้ผู้นั้นก็ยอมเดินไปต่อแถวท้ายสุดอย่างโดยดี มะลิหันไปก้มหัวขออภัยกับชายที่โดนแซงคิว ขออภัยด้วยนะเจ้าค่ะ คนผู้นั้นเพียงโบกมือไม่เป็นไรไม่ถือสาและไม่ได้พูดอะไรออกมาพอถึงคิวสั่งอาหารก็ชี้เอาทุกอย่างจ่ายเงินและรับอาหารไป จากนั้นเขาก็เดินจากไปเงียบๆชายผู้นั้นที่เดินออกมาจากร้านอาหารเมมราชเป็นมนุษย์พืชที่มีพลังรักษา เขาได้รับนิมิตบางอย่างให้มายังเมืองหลวงเมืองมนุษย์แห่งนี้เขาก็มาตามนิมิตทุกอย่างก็ได้แต่รอเวลาเมื่อไรนิมิตถึงบอกว่าให้เขามาทำอะไรที่นี้ระหว่างนี้ขอเขาทานอาหารอร่อยก่อนแล้วกัน จากนั้นชายผู้นั้นดวงตาสีเขียวอ่อนก็เดินกลับไปยังบ้านพักที่เขาเช่าไว้ อาหารที่นี้อร่อยจริงอยากซื้อไปฝากท่านพี่บ้าง รู้แบบนี้ชวนท่านพี่มาเที่ยวเมืองหลวงเมืองมนุษย์ที่นี้ก็ดี ท่านพี่จะคิดถึงข้าบ้างไหมชายคนนั้นก็ได้แต่บ่นพึมพำคนเดียวจากนั้นก็เดินเข้าบ้านและปิดประตูบ้านข้างหลังมีทหารสองนายที่สืบเรื่องนี้มาหลายเดือนสุดท้ายเขาก็เจอที่อยู่ของผู้มีพลังรักษาสักทีเรื่องนี้ต้องไปรายงานให้หัวหน้าทองใบทราบแล้วโดยจะแบ่งให้หนึ่งคนเฝ้าอีกหนึ่งคนไปรายงาน